สวัสดีครับ นี่ก็คือคลิปต่อจากคลิป part ที่ 1 นะครับ ผมได้ทำการซื้อ crab cage มาทั้งหมด 700 อันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เงินที่เอามาซื้อก็เงินจากคลิป Macro นะครับ ส่วนเวลา Macro ผมจะนับแยก แล้วเวลาก็จะนับต่อจาก part ที่ 1 นะครับ เวลาในการใช้หาปลาให้ครบทุกสปีชีส์ใน Desolate Deep นะครับ ตรงนี้ผมจะเริ่มทำการนับเวลาแล้วก็วาง crab cage นะครับ จากคลิปที่แล้วผมใช้ crab cage ไป 500 crab cage ครับ คลิปนี้ผมใช้เพิ่มอีก 700 รวมทั้งหมดเป็น 1,200 แล้วนะครับ ตอนนี้ การเก็บ crab cage ล็อตนี้นะครับ เหมือนว่าจะไม่ได้ sea mine อย่างที่ผมต้องการ ผมเลยไปซื้อเพิ่มอีก 500 อันนะครับ ดูเหมือนว่าหลังจากเก็บล็อตนี้เสร็จ ผมก็ยังไม่ได้ sea mine ตามที่ต้องการครับ ผมเลยจะซื้อทีละ 500 ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะได้ อันนี้คือคลิปหลังจากที่เขาอัปเดตนะครับ ก็มี crab cage มาวางขายตรงนี้ถือว่าสะดวกสบายสำหรับผมมากๆเลยครับ พอตรงนี้ครับผมวาง crab cage ผมเริ่มตัดสินใจที่จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ผมเลยมาตกปลาหาปลา Legendary นะครับ ก็คือตัวของ Axolotl ครับ ตรงนี้ครับผมว่าผมใช้ Crab Cage ไปเยอะมากพอแล้วครับ ผมเลยตัดสินใจที่จะไปหาปลา Legendary อย่างเดียวครับ แล้วในระหว่างที่ผมกำลังตกปลา หา Axolotl อยู่นะครับ ผมก็ ยังคิดอยู่ไม่เลิกนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะสามารถ หา Sea Mine ได้ไวที่สุดครับ ผมก็เลยลอง search YouTube ดู แล้วก็ไล่หาคลิปดูไปเรื่อยๆครับ จนผมได้ไปเจอคลิปหนึ่งครับ เป็น คลิปของ ช่อง YouTube ช่องหนึ่งครับ ในคลิปเขาบอกว่าให้ไปซื้อ potion ความโชคดีครับ กับแม่มด แล้วผมก็เพิ่งนึกถึงวิธีนี้ได้ ผมก็เลย ขอบคุณเขาเป็นอย่างมากครับ น่าทำให้ผม ไม่ต้องเสียเวลาแล้ว ว่าอย่างนั้นครับ ผมก็รีบทำทันทีเลยครับ ก็เลยซื้อ Crab Cage มา 700 กว่าอัน นี่ครับมาซื้อ ค่าความโชคดีกับ แม่มดคนนี้ครับ ผมซื้อไปทั้งหมด 40 นาทีเลยครับ 40 นาทีก็ 20,000 ครับ ระหว่างที่ผมกำลังรอ Crab Cage ให้ปลามากินอยู่นะครับ ผมก็หาอะไรทำไปเรื่อยๆครับ แต่อยู่ดีก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่โหดร้ายมากก็คือผมโดนเตะนะครับ ผมก็งงว่ามันคืออะไร ก็คือมันบอกว่าเหมือน connection กับเกมของผมอะครับ มันจะผิดปกติ ผมก็งง แล้ว Crab Cage ที่ผมวางไปตรงนั้นประมาณ 700 กว่าอันครับ แล้วมันก็ได้หายสาบสูญไปเลย ผมก็ sad มากครับ ตรงนั้นก็หลายหมื่นอยู่นะครับ ก็เงินก็หายไปกับตาครับ แต่โชคดีว่า ตรง potion lucky ครับยังไม่หายไป ผมก็เลยรีบไปซื้อ Crab Cage ครับ แล้วก็มาวาง ผมก็เลยทำการซื้อ Crab Cage มาเพิ่มอีก 500 อันครับ พอผมวางเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ไปตกปลาหา Axolotl ต่อนะครับ ตรงนี้นะครับก็ดูเหมือนว่ามันจะใช้ได้ผลนะครับ เพราะว่าผมได้ Sea Mine มาจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับ แล้วผมก็เลยตัดสินใจครับ เลิกเก็บ crab cage ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ boost luck ที่มีตรงนี้นะครับ ให้คุ้มที่สุดก็คือไปตกปลาหา axolotl ต่อนะครับ ตรงนี้ก็คือแบบว่ายาวๆนะครับ จนผมเมื่อยมือเลยนะครับ ว่าทำไมยังไม่ได้ผมก็เลยใช้ Macro ช่วยซะเลยครับ และในที่สุดนะครับ ผมก็ได้มันมาจนได้นะครับ เจ้า axolotl ใช้เวลานานมากเลยครับกว่าจะได้ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ผมก็หยุดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือตอนนี้ผมก็สะสมครบหมดแล้วนะครับ ใน Desolate Deep แล้วผมจะนำเวลาจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ 1 ชั่วโมง 18 วินาทีนะครับ มารวมกันเพื่อได้เวลาเป็น 4 ชั่วโมง 22 นาที 46 วินาทีนะครับ แล้วต่อจากนี้นะครับ เมื่อผมได้คอลเลกชันทุกตัวใน Desolate Deep ครบแล้วนะครับ ต่อไปก็คือผมจะไปหา Trident Rod มานะครับ สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้ก็คือเงินนะครับ 150,000 แล้วก็ Enchanted Relic เพิ่มอีก 1 อันนะครับ ราคา 11,000 ผมก็ต้องไปหาเงินมาทั้งหมดก็คือ 160,000 นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ Macro เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้เงินมาทั้งหมด 165,000 นะครับ ส่วนเวลาที่ใช้ Macro ไปทั้งหมดก็คือ 7 ชั่วโมงนะครับ รวมอันนี้เป็นเวลารวมทั้งของก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เมื่อตะกี้นี้นะครับ ในการซื้อ Trident รวมถึงการซื้อ crab cage นะครับ ผมใช้ Macro รวมทั้งหมดคือ 7 ชั่วโมง ตรงนี้ครับผมก็จะพาทุกคนไปซื้อ Trident นะครับ ส่วนใครที่รู้อยู่แล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ รับฟังแล้วก็ดูคลิปนี้มาถึงจนจบนะครับ สำหรับใครที่มีเพื่อนนะครับ แล้วก็ครบแล้ว 100 ก็เตรียมเงินมาแค่ 150,000 นะครับ ไม่ต้องไปหาปลานานๆแบบผมก็ได้นะครับ เตรียมเงินแค่ 150,000 แล้วก็ enchant อีกสัก 5 อันให้เพื่อนมาเปิดให้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีเพื่อน หาปลาใน Deepslate Deep ครบ 100% แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ